สวัสดีค่ะทุกคน หน้าตาคือแบบว่า ตอนนี้มองอะไรไม่ค่อยเห็นแล้ว เพราะว่าแสงเยอะมาก แบบแดดร้อนแสงเยอะไม่ไหวนะคะ เราเช็คเอาท์จากที่เดิมแล้วนะคะ คืนนี้เราพักที่ใหม่ก็คืออยู่ในเมืองเมือง Trulli เลยก็คือที่ที่แบบเป็นบ้านแหลมๆโดมๆโดมๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ตอนนี้คุณพ่อเข้าไปเช็คอินอยู่เนาะห้องยังไม่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กระเป๋าไปฝากไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินในเมืองกันหาอาหารกลางวันทานกันนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยเอ่ออาจจะพาลูคัสไปสวนสาธารณะข้างๆนี้นะคะ มันมีสนามเด็กเล่นด้วย แล้วก็จะได้หลบแดดกันไปด้วยนะคะ โอเค ร้อนมาก ร้อนสุดๆ เห็นแบบนี้นี่คือแบบร้อนไหม้เลยนะจ๊ะ เฮ้ยโอลิเวีย เด็กๆพร้อมไหมคะ ลูคัสแก้มแดงแจ๋เลยเนี่ย ลูคัสแก้มแดงแจ๋เลยครับ ทาครีมกันแดด ตอนนี้แดดเริ่มแบบว่าแสงอ่อนลง ตอนที่เราอุ้ยดูดอกไม้ เฮ้ย ตอนที่เราเพิ่งมาถึงนะคะ แดดคือแบบร้อนแรงมาก ตอนนี้เราอยู่บนถนนที่เป็นเรียกว่าอะไรอะ history area นะคะ ก็คือเป็นบ้านเก่าๆ original Trulli นะคะ ก็คือเต็มไปด้วยบ้านแบบนี้ทั้งหมดเลย เต็มไปด้วย Trulli House นะคะ แล้วมันก็ยังมีคนอยู่ด้วยนะ เนี่ยก็คือเขาก็อยู่ของเขากันจริง ๆ นะคะ โอ้ลูคัส <laughs> Hi everybody. Hi everybody. เราเช็คอินแล้วนะคะทุกคนตอนนี้อยู่ในสวนของบ้านเรานะคะ สวนน่ารักมากและนี่คือสวนของบ้านเราเองนะคะ ลูคัสชิมองุ่นไปแล้วหนึ่งลูก
Jeg plukker to til jer. Her, mor.
เดี๋ยว ขอบคุณครับ แล้วคือมันเป็น องุ่นที่แบบองุ่นที่ไม่ใช่องุ่นทำไวน์อ่ะมันเป็นองุ่นอร่อยอ่ะ
Og til dig.
อืม so yummy อืมสวนน่ารักมาก โอเค เดี๋ยวเราไปทำ vlog กันตั้งแต่หน้าบ้านเลย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาทำ room tour กันนะคะ ที่พักของเรา นี่จ้า บ้านหลังนี้เลย Truly Luxury นะคะ โอเค เปิดประตูเข้ามาจ้ะ ก็จะเป็น yeah
Du godt se mig vindue.
yeah เวนลิต
Derfor vil jeg lige bo her.
ห้องน้ำค่ะเป็น shower แล้วก็มีแบบชั้นวางของน่ารักกระจุกกระจิก นี่ก็เป็นห้องรับแขกนะคะ นี่ที่เราเห็นแบบสามเหลี่ยมจากข้างนอก
Og vi har
Welcome Daddy to the Hobby House <laughs> อันนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ
Ja, det er en gave.
Må jeg se Lucas?
En gave til os. Se jelly.
Wow.
To jelly, jelly, jelly.
Yes. Two jelly, jelly, cookie, jelly, jelly, cookie.
Jeg elsker jelly.
นั่นก็เป็นห้อง
Jeg elsker jelly cookie.
นั่งเล่นห้องทานข้าวนะคะ
Jeg elsker
เดินมาฝั่งนี้เป็นห้องนอนนะคะ
Det der er kan bed.
We have two toilet. Two toilet here.
That's,
So mommy is happy.
that's funny. Two
Cute.
to køkken.
This is what kitchen is so cute.
Two kids.
ห้องครัวคือน่ารักไปไหนล่ะ โอ้ยแม่ ห้องครัวน่ารักมาก ดูสิ มันเป็นโดมอันนี้เล็กๆอ่ะ Oh my god, this is so cute, this corner here, the kitchen corner, and this is the door to our garden. Ta-da! ลูคัสอย่าเก็บองุ่นเขาเยอะลูก
Picture everyone.
แล้วดูขนมนมเนยก็คือจัดเต็มมาก ลูคัส happy มาก โอ้โห นูเทลล่า อยู่เป็นเดือนหรือเปล่าจ๊ะ จัดมาให้ขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาดูมินิบาร์กันหน่อยสิ โอเคค่ะทุกคน มินคิดว่าเดี๋ยวเราก็คงจะ relax พักผ่อนกันนะคะ
Mommy!
Yes.
I don't know what you're in.
It's a storage, I think. Don't open it, good. We don't need to use it. I think it's a storage maybe.
I will see it. I will see it.
You want to see it? But I don't know how to open it. Do you know how to open it, Olivia? This is the storage, like. ไปค่ะ เราคิดว่าเดี๋ยวเราจะพักผ่อนกันแล้วเดี๋ยวตอนเย็นๆค่อยออกกันนะคะ และเราก็ได้ ruin ความ Luxury House เรียบร้อยนะคะ โดยการเอาผ้ามาตาก ผ้ามันไม่แห้งอ่ะ โอ้ยบันไดตรงนี้ก็น่ารัก ตอนนี้เวลาหกโมงกว่า ออกมาเดินเล่นกันนะคะ ก่อนที่จะไปทานอาหารเย็นกัน เรานัดจองร้านอาหารไว้ตอนสองทุ่มนะคะ ทุกคน ทุกคนคะ มิ้นเห็นผักทอดกำลังแบบเป็นที่ฮิตฮอตที่ไทยใช่ไหม ก็เลยอยากลองชิมนะคะ นี่ซื้อมาเมื่อกี้มีเผือกมีอะไรเนี่ย เปิดโลกผักทอดให้กับฝรั่งนะคะ อร่อยไหม
Yeah, I like the carrot one.
แครอทเหรอ เผือกไม่ชอบเหรอ มีเผือก มีแครอท มีถั่วฝักยาว มี เอ่อ
What is this?
pumpkin ฟักทอง มีอะไรอะเหลืองๆอันเนี้ยมันฝรั่งเหรอ หรืออะไรไม่รู้อะแต่กรอบอร่อยมาก รสชาติก็คือดีมาก อืม ติดใจผักทอดนะคะทุกคน ไปซื้อมาอีก
Hold da op, du må da være helt med.
สิบยูโรจ้า กี่ขีดไม่รู้ ห้าขีดปะเขาเขียนไว้ว่าสามยูโรต่อขีดนะ แต่แบบ
How come they are completely wet?
มิ้นบอกว่าขอเอาสิบ
Her, Fafi.
Hvad skal jeg med den?
ถุงเบ้อเริ่มเลย หวังว่าจะได้ไปกินอร่อยอร่อยที่เดนมาร์กต่อ
Næsten tom.
อร่อย Good morning ค่ะทุกคน ทำไมหัวเป็นแบบนี้เนี่ย <laughs> เก้าโมงกว่าแล้วนะคะ I wanna make some coffee. ก็คุณพ่อพี่ลาสนะคะ ตื่นแต่เช้าไป morning tour ในเมืองนะคะ ไม่มีคนเลย แล้วเมื่อกี้พนักงานเพิ่งเอาอาหารเช้ามาให้ ว้าว โอเค Let's go check it out. Hi everybody. มาดูอาหารเช้ากัน Wow.
Mm, og der er meget hyggeligt.
Is there also coffee already there?
Yes.
Okay, so I don't have to make one.
And
Now that is one.
some
We can make them maybe when the.
fish. One for me
Så åbner vi lige.
and one for Daddy
I can make well.
and one to
Er du klar?
Will it?
Se, Lukas, hvad det er?
yeah.
Mm.
Jeg har det sat
Der er croissant og ost og skinke og juice.
Jeg har det sat.